ถูกหลอกให้ร่วมลงทุน หนึ่ง ล้านบาท เสียหายหลักล้านจะแจ้งความก่อน หรือจะไปฟ้องศาลดี มันก็มีข้อดีข้อเสีย ตั้งสตินะครับ เป้าหมายคือได้เงินคืนนะ ไม่ใช่แค่ชนะคดี เอาเขาลงโทษส่วนหนึ่ง ถ้าเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งท่านอยากได้อะไร ให้เขาถูกจำคุกกับได้เงินก่อน ท่านจะเอาตรงไหน คงต้องเอาได้เงินก่อนถูกไหมครับ แจ้งความมันมี process หนึ่งท่านแจ้งความเองได้แต่ไม่แนะนำนะ เพราะการให้การถ้าเข้าใจผิดเบิกความผิดมันแก้ยาก มันจะเสียน้ำหนัก และจะกลายเป็นแจ้งความเท็จ อันที่สองมันประหยัดจริงฮะ ไม่ต้องเสียค่าทนายก็ได้ แต่แนะนำให้มีที่ปรึกษา มันเสียเวลากว่าพนักงานสอบสวนกว่าจะไปอัยการ กว่าอัยการจะสั่งฟ้องศาลจำเลยอยู่ไหนหนีไปหรือยังเงินที่โกงไปหมดหรือยัง แต่ถ้าเกิดท่านฟ้องศาลเอง ฟ้องศาลเองมันจะได้เร็วกว่า พบศาลเร็วกว่า ทนายเข้ามามีโอกาสเจรจาผ่านทนายมากกว่า มุมมองของจำเลยถ้าจะยอมจ่ายนะมันคงต้องใกล้ๆเฉียดคุกอะนั่นคือศาล ส่วนตัวผมถ้าจำนวนเงินเยอะฟ้องศาลดีกว่า สิ่งสำคัญที่สุดระวังชนะคดีแต่ยึดทรัพย์ไม่ได้ไม่มีอะไรให้ยึด ต้องวางแผนยึดทรัพย์ตั้งแต่เริ่มต้นอย่าคุยแค่ชนะคดีอย่างเดียว ถ้าลูกหนี้หนีหมายจับ ล้มละลายไปต่อได้ไหม ถ้าไม่รู้ว่าไปต่อไม่ได้ เปลี่ยนหาทีมผู้เชี่ยวชาญวางแผนก่อน เพราะสุดท้ายท่านจะฟ้องศูนย์หนี้เสียค่าทนายชนะคดีแต่ไม่ได้เงินระวัง มีแผนก่อนมีแผล ใครเคยเจอบ้างครับ พิมพ์คอมเมนต์แล้วมาเล่าสู่กันฟังหน่อยครับ